ตอนนี้คือขึ้นคอนเสิร์ตทุกวันเลยป่ะ
ฮะ มึนตึบอยู่แล้วเนี่ย
เออเป็นไงบ้างที่แบบที่ผ่านมาโหทัวร์คอนเสิร์ตฉ่ำทั้งคอนเสิร์ตในในกรุงเทพด้วย
ครับ ใช่ก็พอดีมันมีเอ่อตัวคอนเสิร์ตของร้อยฮิตนะครับด้วยครับก็มีคือซ้อมเยอะหน่อยมันไม่ใช่ซ้อมเยอะด้วยด้วยเขาเรียกว่า
ค่ะ
sequence มันเยอะนะฮะแล้วก็พวกลุงๆทั้งหลายแหล่ที่ขึ้นไปเต้นกันในบนนั้นแล้วก็ตามโดยสิริรวมอายุแล้วเนี่ยมันก็มันน่าจะเลยเลยเถิดกันไปนานแล้วฮะแต่ว่าก็สนุกดีครับ
อืม เออ อืมก็คือสนุกดี
สนุกดีใช่ครับ
ทุกอย่างอืม เจนจังให้กำลังใจยังไงบ้างเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ต
หนูเหรอคะ ไปกินข้าวอร่อยอร่อย
เออก็คือติดติดสอยห้อยตามไปด้วยเพื่อไปกินข้าว
<laughs> ใช่ค่ะ แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยเรามีการให้กำลังใจเขาก่อนขึ้นเวทียังไงบ้างพี่ปู
เป็นไง
ก็คิดว่าการอยู่ด้วยกันมันเป็นการให้กำลังใจอย่างหนึ่งเหมือนเราก็อยากไปอยู่ด้วยอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะ
อืม
เออถ้าแจนว่าแจนก็จะแบบว่าไปให้กำลังใจที่เลยไหม
อืม ไปด้วยตลอด
ไม่ว่างก็ไป
เออ
<laughs>
แสดงว่าตอนนี้คือติดพี่ปูร้อยเปอร์เซ็นต์
เออติดกัน
สุดๆไปเลย
ใครติดใครติดกันมากกว่า
ใครติดใครก่อนเออใครติดกว่ากัน
ให้
ก็ไม่เรียกเรียกว่าติดอะเรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วกัน
เอออยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอด
<laughs> ก็ใช่ครับก็ส่วนส่วนใหญ่จะอยู่อย่างนั้น
อืม
ทางบ้านเขาก็ฝากไว้แล้วเรียบร้อย
ฝากไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ มีห่างกันบ้างไหมฮะห่างแบบสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้
ฝาก
ไม่มี
มี
มีด้วยเหรอ
มีเล็กน้อยมีเล็กน้อยถ้าแบบผมไปซ้อมโดยที่เขาแบบไม่ว่างไปอย่างเงี้ยครับก็จะมี
อืม ตัวติดกันตลอดเลยอืม
ก็
นานี้
ดีแล้วเอ <laughs> เป็นไงบ้างจันจัง
เออไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจยังไงบ้าง
บิวกิ้นทุกที่เลย
ก็ไปค่ะ ถ้ามีเวลาว่าง ถ้าเราไม่มีงานอะไรเงี้ยเราก็ไปด้วยตลอดเลยค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านกลัวผีค่ะ
อืม อืม
<laughs>
พี่ปูไม่ได้มีบังคับให้เราไปใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไปเองเลย
ใช่ จนจนเราต้องถามว่า อยากให้ไปไหมจนบางครั้งก็แบบกลัวเขาเบื่ออะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะ
เออ อืม พี่ปูมีการแบบว่า
พี่บอกว่าไงบ้างคะ
ขอน้องไปหรือเปล่าหรือว่า
ไม่จริงๆกูเออเราไปเล่นคอนเสิร์ตมันคอนเสิร์ตอะมันเหมือนวันเป็นวันอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีอะบางอาทิตย์มันก็ติดกันเลยมันก็กลัวกลัวเขาเบื่อบ้างเหมือนกันเพราะว่าบางร้านมันไม่ได้สภาพเหมือนกันทุกๆร้านไป
อ่าฮะ อืม
บางร้านมันก็ไม่มีที่พักนักดนตรีแบบด
อ่า
อืมีอาจจะลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันไม่ได้มี ใช่ฮะบางที่ก็เป็นเล้า
อืม
บางที่ก็มีสาวๆมาเต้น
อยากไปบาร์โฮส
บาร์โฮสก็ไปไปไป
ก็มีเคยไป น้องไปทำอะไรบ้างฮะ
น้องไม่ทำอะไรที่บาร์โฮสเลย
ไปยืนส่องอยู่นะยืน
ไม่ ไม่ได้มองไม่ได้มองพี่ปูแล้วใช่ไหม
<laughs> เออ
มองอยู่
เออ
อย่างเวลาว่างๆเราทำอะไรตอนที่แบบรอพี่ปู
ตอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ตอนที่ไปคอนเสิร์ต
เออ
ตอนที่
ด้วยกัน
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
อ๋อช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
<laughs> แบบฆ่าเวลา
<laughs> ก็เวลา
ก็จะมีแบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเริ่มเรียนอะไรพวกการตลาดอะไรอย่างเงี้ยไว้ด้วยไว้
อืม
support เขาค่ะ
อืม
เออ
เออแล้วแล้วอย่างวันไหนที่ไม่ได้ไปเชียร์อย่างเงี้ยเราอยู่บ้านเรารู้สึกยังไงบ้างคิดถึงไหมหรือเอ อยากไปหรือ
ก็ถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะจะอยู่บ้านเฉพาะวันที่เราไม่สบาย
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ
แค่นั้นเลย อยากไปด้วยกันตลอด
เราจะไปด้วยกัน
ไปจะง่วงแค่ไหนก็ไป เรื่องลงคอนเสิร์ตมาลงจากเวทีมาปั๊บเห็นหลับอยู่ทุกที
หลับ เราจะมีหมอนผ้าห่มพร้อมของเรา
หลับอยู่ในห้อง
อย่างเพื่อนๆในวงเขาแซวกันบ้างไหมครับพี่ปูแบบว่าเพื่อนๆในวงเนี่ยแซวกันบ้างไหม
ใช่ครับ ไม่มีมีแต่ถามว่าอ้าววันนี้ไม่มาเหรอ
อ๋อ
อ๋อก็คือแบบว่าวันไหนที่ไม่
เพราะว่าไปบ่อยจนอ่ะ
เจอ
มาคือมันจะเป็นเรื่องแปลกเรื่องแปลก
ใช่มันจะแปลกใช่มันจะแปลก
อืม
พวกพวกพี่ๆก็ชอบเขาชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเขาชอบคุย
หนูชอบแกล้งพ่อต่อ
อืม
มือเบสมือเบส
อืม
<laughs> ก็เลย
<laughs> ตลอดเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็คือสนิทกับพี่ๆในวงของ
สนิทหนูหนูพูดได้ไหมว่าสนิทแต่เขาไม่รู้ว่าสนิทกับหนูหรือเปล่า
แต่เราสนิทกับ
<laughs>
แต่เราสนิทกับ
เขา
เออ
เขา
เรียกได้ว่าสนิทครับเพราะว่ามันก็ก็ไปด้วยกันบ่อยๆอะครับไม่ว่าจะไปในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ไปนะ
อืม
อ่าถ้าเป็นใช่ครับ
ก็จะผูกพัน
ล่าสุด cancel งานตัวเองเพื่อไปกับเขาค่ะ
เอา
เออ
เออตบมือ
ตบมือ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา
เพราะเรารักเขา
โอ้
เออ
<laughs>
ตอนนี้แบบว่ามาปีครึ่งแล้วเออต้องมีอะไรปรับจูนกันอีกไหมคะสำหรับคู่เรา
เออ
ก็จะมีความต้องการหลาย ๆ อย่างนะครับเพราะเอ่อในในในบางเรื่องนะในบางเรื่องที่เขายังต้องการออกไปอย่างเดินห้างอย่างเงี้ย
อ่า
คือพี่ถ้าเผื่อถ้าถ้าสมมติว่าเดินไปแล้วไม่ซื้ออะไรเนี่ยไม่เดินแน่ๆต้องมีคิดก่อนว่าจะไปเพื่ออะไรแล้วหยิบของสิ่งนั้นเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลยแต่อันนี้ว่า
อืม เออ
จะเดินเรื่อย
ทำไม อาจจะเดินเรื่อยๆจำเป็นต้องเดินเที่ยวเอ้ยจำเป็นต้องไปซื้อของไหมไม่จำเป็นต้องเดินเที่ยวได้ได้เขาแต่เขาชอบ
อืม อ่า
ก็แหมก็
แต่เราก็ตามใจเขาตลอดใช่ไหมครับพี่ปู
ไปได้ ไปได้ครับไปได้
มีดุมีอะไรเขาไหม
ห้างเล็กๆครับอย่างอีเกียอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพี่ปูมีดุไหมจันจังแบบว่าเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดุค่ะ
ไม่มีเลยตามใจทุกอย่าง
ค่ะ
ชอบเลยอย่างเงี้ยชอบมาตามใจ
ฟ้าเอ้ยพ่อของ
ๆหมา
<laughs> มามา
ฟ้า
หมา
มา
ฟ้ารักพ่อ
เออ
<laughs>
อย่างล่าสุดมีการแซวกันเป็นลาบูบู
เวลาบูบูลาบูบูตัวนี้นะกอด
ใส่หมวกใส่หมวก
เออ ไหนลาบูบูเป็นยังไง
เออ เออ
เออตัว secret เลยไหมฮะพี่ปูแบบนี้
อะไรครับ
ตัว secret
secret เลยไหมฮะ
Secret นะครับ Secret ในที่นี้คือถึงที่แล้วค่อยตื่น <laughs> นอนตลอดเวลา
เออ พิเศษยังไงลาบูบูตัวนี้พิเศษยังไงพี่ปู
จริงๆการไปการไปเมืองนอกอะครับการไปไปเที่ยวยุโรปอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แบบสุขสบายอย่างเดียวมันเหนื่อยด้วยมันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่เขาก็ก็โอเคเขาก็ทนได้แล้วก็บางทีมันต้องลากกระเป๋าเองนะ
ฮะ เออ อืม
จากโรงแรมไปไปสถานีรถไฟหรือจากโรงแรมไปขึ้นรถที่ใดที่หนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆอะครับ
อืม
มันไกลแล้วอีกอย่างมันหนาวบางที่หนาวและฝนก็ต้องนั่นนะฮะก็ต้องแบบว่าลุยๆกันไปแต่มันก็พอมันสำเร็จพอมันพอมันผ่านมาได้มันสนุกมันก็เฮ้มันเป็น
อืม เออ
mission ผ่าน mission นั้นได้
งานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลาไปเที่ยวบ่อยไหมฮะพี่ปู
จริงๆอ่ะการไปการไปทำงานของพี่อ่ะถ้าสมมติมันมีวันว่างสักสองวันคือเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวได้
ใช่ก็เที่ยวก็เที่ยวต่อ
ไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยเลย
ใช่ครับอย่างไปไปยุโรปนี่ก็ไปไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยใช่ครับ
อ่า อย่างตัวเขาก็ชอบเลยทีนี้
ชอบมีเวลาระหว่างวันที่ไม่ได้ทำงานก็ช็อปอย่างเดียว
<laughs> เออสายช็อปตัวจริง
ไม่จริงไม่จริงแค่กดใส่ตะกร้าเฉยๆ
เออ
เออเรามีอะไรแก้ต่างไหมแบบว่าสิ่งที่เขาพูด
ไม่มี
เฮ้ย
<laughs> ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ช้อปปิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ช็อปช็อปครับส่วนใหญ่
ชอบยืมโทรศัพท์ด้วย
เออ
ยืมมาโอนตังค์
<laughs>
<laughs>
ดึงเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปโอนเบ็ดเสร็จเรียบร้อยไม่เป็นการไม่ต้องขอ
เออ
รุ่นนี้ไม่ต้องขอละโอนเองเลย
แบบนี้พี่ปูต้องคุมงบไหมคะ
<laughs> เออนะครับ
ต้องมีคุมงบให้ไหมคะแบบว่าเออ
ก็เอาเข้าจริงๆอะของมันก็ไม่ได้ราคาสูงมากเขาไม่ได้แบบแบรนด์เนมอะไรแบบนั้นมากเป็นของที่ชอบของที่ต้องใช้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยไม่ต้องคุมงบอะไร
ก็เลยอ่ะอนุญาตเต็มที่
ก็ก็เต็มที่เท่าที่หาได้นะ
ก็คือกลับไปเตรียมกดเตรียมกดเพิ่มแล้วนะเพราะว่าเต็มที่พี่ปูบอก
โชคดีที่ส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นสิ่งที่มันมาใช้ด้วยกันได้นะฮะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไร
อ๋อของใช้ส่วนตัว
<laughs>
อืมชอบซื้อมาก
เออ
ยาสีฟันยาสระผมอะไรอย่างงี้เนาะ
ต้นไม้ ชอบซื้อต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือว่าของแต่งบ้านซึ่งมัน
เออ เออ
ซึ่งมันมันใช้ร่วมกันได้โอเค
แล้วเราก็ห้ามไม่ได้ด้วยของพวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เห็นต้องเห็นดีเห็นงามครับ
พี่ปูอย่างความรักตอนนี้ก็เข้าปีกว่าแล้วเนาะ
<laughs> สองละสองละครับ
เราสองสอง ได้เรียนรู้อะไรกัน
ก็รู้จากนิสัยใจคอกัน
อืม
ค่อนข้างละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็เวลาโกรธต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยๆละเอียดอ่อนมากขึ้นจากตอนแรกคือเราก็ยังใบ้ๆกันอยู่นะฮะเพราะว่า
เราเคยกดกันด้วยเหรอ
<laughs> มีงงมีงอนเราอ่านสีหน้าได้สมัยก่อนมันก็คงแบบ เราไม่รู้อะครับว่าอาการนี้มันคืออะไรแต่
แต่
อืม
ณณปัจจุบันเราค่อนข้างที่ละละเอียดขึ้นครับ
อืม
แต่ว่าดูคู่เราเหมือนจะไม่ค่อยทะเลาะกันเลยนะคะพี่ปูดูแบบตามใจอะไรอะไรอย่างงี้
เออ
ไม่ค่อยมีเพราะเราตามใจไงก็เลยไม่มีทะเลาะถ้าเราไม่ตามใจเนี่ยทะเลาะแน่
อันนี้ก็คือเคล็ดเคล็ดเคล็ดลับหรือเปล่าเคล็ดลับเคล็ดลับให้รักยั่งยืนก็คือตามใจอย่างเดียวเลย
ไม่จริงไม่จริง
ๆ ใช่ถ้า เอาเอาเข้าจริงอ่ะในวันที่ผม ไม่ทำงาน
อืม
แล้วพอไม่ไหวอย่างเงี้ยพออะไรเงี้ยมันก็จะสลับกันนะเขาก็ต้องดูแลเรานะเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยเหนื่อยเกินไปเราก็ไม่มีปัญญาที่จะลุกขึ้นมาหาข้าวหาปลาอะไรให้กินก็ก็จะเป็นเขาก็ต้องสลับสลับกันไป
อ่า งอนหนักกันแค่ไหนอะที่แบบเคยงอนกันมีไหมฮะหนัก
มันมีอะไร
มีแค่อย่าปล่อยให้หนูหิวข้าว
แค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องหิวข้าว
อยู่ใกล้ โมโหหิวโมโหหิว
โอ้เป็นคน
ๆโมโห
แรงนะ
โมโห
หิว
แรงนะ
หิว พอกินเสร็จป๊าป๊า
เออก็เหมือนเดิมกลับมาปกติ
เหมือนเดิม
มีงอน
แต่เขาไม่ค่อยขี้งอนค่ะเขาไม่ค่อยโกรธไม่ ไม่ค่อยเออ
ไม่มีเลยน้อยมากใช่ไหม
ใจดีเป็นคนใจดีมาก
อืม
โอเค
โอเค